จากนั้นนะคะเราจะเริ่มทำแบบสอบถามในส่วนที่หนึ่งก็คือเป็นส่วนของข้อมูลทั่วไปนะคะ ก็จะประกอบด้วยเพศ อายุ อาชีพ เราคัดลอกมาก่อนเลยนะคะ เป็นข้อมูลเพศ เราระบุลงไปเลยนะคะว่าอันนี้ข้อหนึ่งข้อมูลเพศ เราก็เลือกแบบหลายตัวเลือกนะคะ ซึ่งใน Google Form เนี่ยเขาก็จะมีรูปแบบให้เราเนี่ยเพิ่มในแบบฟอร์ม เช่นการตอบคำถามสั้นๆ จัดย่อหน้าหรือว่าถ้ามีหลายตัวเลือกเราก็คลิกตัว Radio Box หรือว่าถ้าสมมติว่าเราจะให้เขาติ๊กหลายๆช่องพร้อมๆกันเนี่ย ก็จะใช้ตัว Check Box นะคะ มีให้เลื่อนลง มีให้อัปโหลดไฟล์ด้วยนะคะ แล้วก็วิธีการสร้างแบบสอบถามความพึงพอใจเนี่ย เราก็จะต้องใช้แบบสเกลเชิงเส้นหรือตารางกริดหลายตัวเลือกนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะใช้แบบตารางกริดหลายตัวเลือก อ่ะ อันดับแรกนะคะ เรากรอกข้อมูลเพศไปแล้ว เราก็พิมพ์ว่าชาย แล้วก็เพิ่มไปอีกอันนึงบอกว่าเป็นหญิงนะคะ เพศชายเพศหญิง ซึ่งข้อนี้นะคะ ให้เราเลื่อนเมาส์มาทางฝั่งขวามือนะคะ บอกว่าตรงนี้มันจำเป็นต้องตอบ ถ้าใครไม่ตอบก็คือไม่ให้ผ่านฟอร์มนี้ไปได้นะคะ ต่อมานะคะ เราจะทำการคัดลอกหรือทำสำเนา แล้วจากนั้นเนี่ยก็ไปที่ข้อที่สองก็คืออายุนะคะ ซึ่งอายุอ่ะเราจะแบ่งเป็นช่วงของอายุนะคะ ก็คือช่วงที่หนึ่งต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ก็คัดลอกวางได้เลยนะคะ จากแบบสอบถาม ช่วงที่สอง ยี่สิบถึงสามสิบ ปี แล้วก็เพิ่มตัวเลือกเข้าไป ช่วงที่สามนะคะ ก็คือ สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะคะ เปลี่ยนเป็นเลข สามสิบ นะคะ แล้วก็อัน อันที่สี่ก็คือจะเป็นมากกว่า สี่สิบ ปี จากนั้นให้เพิ่มว่า เอ่อ ไม่ต้องมีอื่นๆนะคะ ช่วงอายุก็จะมีแค่นี้ ต่อมานะคะ อันนี้ก็คือจำเป็นต้องตอบ แล้วก็คัดลอกสำเนา เป็นข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามก็คือจะเป็นอาชีพนะคะ อาชีพ อาชีพจะประกอบไปด้วยนักเรียนนักศึกษานะคะ อุ๊ย แล้วก็ธุรกิจส่วนตัวนะคะ เกษตรกร รับจ้างทั่วไป แล้วก็เพิ่มตัวเลือกนะคะ เป็น รับราชการ จากนั้นนะคะ เราทำในส่วนที่หนึ่งเสร็จแล้ว เราจะมาทำส่วนที่สองค่ะ ส่วนที่สองก็คือการแสดงความคิดเห็นต่อความพึงพอใจที่ได้รับจากการจัดโครงการนะคะ ส่วนนี้นะคะ ให้นักศึกษาเนี่ยมาคลิกที่ คำว่าเพิ่มส่วนนะคะ เป็นไอคอนสุดท้าย คลิกหนึ่งครั้ง เราก็จะได้ส่วนที่สองมานะคะ จากนั้นนะคะ ก็ให้คัดลอก ส่วนที่สอง คัดลอกในแบบสอบถามก็ได้ค่ะ พิมพ์ว่า ส่วนที่สอง กรุณาประเมินความพึงพอใจที่มีต่อการจัดโครงการออกค่ายอาสาเพื่อพัฒนาโรงเรียนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ระบุระดับความพึงพอใจ ห้า ระดับนะคะ ประกอบไปด้วย ห้า หมายถึงมากที่สุด สี่ หมายถึงมาก สาม หมายถึงปานกลาง สอง หมายถึงน้อย หนึ่ง หมายถึงน้อยที่สุดนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะไปเลือกที่เครื่องหมายบวกนะคะ เป็นการเพิ่ม เพิ่มข้อคำถามขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วให้เลือก เป็นแบบตารางกริดหลายตัวเลือกนะคะ ตารางกริดหลายตัวเลือกเนี่ย ตรงคอลัมน์เนี่ยให้เราพิมพ์เลขห้า เลขสี่ เลขสี่ เลขสาม แล้วก็เลขสอง แล้วก็เลขหนึ่งนะคะ พอพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็พิมพ์ข้อคำถาม ซึ่งข้อคำถามเนี่ยเราไปคัดลอกมาได้ ด้านที่หนึ่งก็คือด้านการจัดการโครงการ หนึ่งจุด ด้านการจัดการโครงการ มี ข้ออะไรบ้าง เราก็ไปคัดลอกมานะคะ ข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ความเหมาะสมด้านการประชาสัมพันธ์ เราก็เอามาใส่ในแถวที่หนึ่งนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง ความเหมาะสมด้านการประชาสัมพันธ์ หนึ่งจุดสอง ความเหมาะสมด้านสถานที่นะคะ แล้วก็ หนึ่งจุดสาม เป็นความเหมาะสมด้าน วันและเวลาจัดโครงการนะคะ จากนั้นนะคะ ตรงนี้ให้นักศึกษาเลื่อนไปทางฝั่งขวามือนะคะ เป็นสีแดงบอกว่ามันจะต้องตอบข้อคำถามนี้ทุกข้อนะคะ เสร็จแล้วให้ทำการทำสำเนา สำเนาก็จะเป็น ข้อที่สองนะคะ เป็นด้านการ ดำเนินการโครงการ อันนี้ก็จะเป็นข้อที่สอง เราก็ไป เพิ่มข้อที่ สองจุดหนึ่ง แล้วก็ สองจุดสอง แล้วก็ สองจุดสาม เสร็จแล้วก็คัดลอกมานะคะ เป็น ข้อที่สาม ด้านประโยชน์ที่ได้รับ อันนี้ก็จะเป็น สามจุดหนึ่ง นะคะ สามจุดสอง แล้วก็ สามจุดสาม จากนั้นนะคะ ข้อสุดท้ายก็คือจะเป็น ผลรวม ภาพรวมทั้งหมดนะคะ ที่มีต่อโครงการ ก็จะเป็นข้อ สี่จุดหนึ่ง พิมพ์ว่า ให้พิมพ์ว่า ข้อ สี่จุดหนึ่ง ให้พิมพ์ว่าความพึงพอใจที่มีต่อโครงการนะคะ ความพึงพอใจที่มีต่อโครงการ เสร็จแล้วอันไหนไม่เกี่ยวข้องก็ลบทิ้งนะคะ จากนั้นนะคะ จะเป็นส่วนที่สาม ส่วนที่สามก็คือข้อเสนอแนะ นักศึกษาก็เพิ่มส่วนตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาส่วนที่สามมาวาง ข้อเสนอแนะเนี่ย เราจะให้เขาเพิ่มแบบ แบบอะไรคะ แบบ ที่เป็นคำตอบสั้นนะคะ แล้วก็พิมพ์ว่าข้อเสนอแนะเพิ่มเติม อันนี้ก็คือจะเป็นคำตอบสั้นๆ อันนี้ ข้อนี้ไม่จำเป็นต้องตอบก็ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือไม่ต้องเลื่อนไปทางฝั่งขวามือนะคะ สุดท้ายนะคะ เราจะเอา header ที่เราทำไว้อันที่สองเนี่ย มาวางนะคะ เป็นรูปภาพเพื่อที่จะให้คำขอบคุณ ของผู้ที่มาตอบแบบสอบถามเรานะคะ แล้วก็ไปคลิกที่เมนูเพิ่มรูปภาพ จากนั้นนะคะเราก็ไปอัปโหลด เรียกดู ไฟล์ข้อมูล ที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ ก็จะได้รูปภาพนี้นะคะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วในการสร้างแบบสอบถามด้วย Google Form ต่อมานะคะ เราจะกำหนด วิธีการ ที่จะส่งลิงก์นะคะ ไปยัง ไปยังผู้ที่จะให้ตอบแบบสอบถามเนาะ อันดับแรกเนี่ยก็คือให้เรากดปุ่ม แสดงตัวอย่างก่อนนะคะ ปุ่มรูปตานะคะ คลิกหนึ่งครั้ง เราจะเห็นว่า อันนี้คือฟอร์มที่เราเนี่ยสามารถที่จะส่งไปให้เขาตอบได้ ลอง ใช้วิธีการ ตอบของตัวเองสักประมาณ ห้ารายการก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้ดูกราฟแสดงความคิดเห็น ของแต่ละข้อ อันนี้ก็เพิ่มเข้าไป เพิ่มเข้าไป แล้วก็กดถัดไป แล้วก็กดคำว่าส่งนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นส่งไปคนที่หนึ่งแล้ว ทีนี้เรากลับมาดูนะคะ การตอบกลับ การตอบกลับเนี่ย เราก็จะเห็นรายการทั้งหมด ที่เราเพิ่งตอบไปเมื่อกี้นะคะ หนึ่งรายการ แต่เราต้องทำอันนี้ให้ครบทั้ง สามสิบ รายการนะคะ อันนี้ตัวอย่างอาจารย์เพิ่มเข้าไป สิบ ข้อก็คือ สิบ รายการ ก็จะเห็นแนวโน้มของกราฟแต่ละข้อ แล้วเราก็จะ คัดลอกเอ่อ เปิดไฟล์ Excel ตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะเอาไปวิเคราะห์ข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ต่อมาวิธีการที่เราจะ แชร์ แชร์ไปให้คน คนที่เราจะให้เขาตอบเนี่ยทำยังไง ก็คือให้มาคลิกที่ เครื่องหมายจุดๆๆตรงข้างโปรไฟล์ของเราอะค่ะ แล้วก็ไปที่เพิ่มผู้ทำงานร่วมกัน เพิ่มผู้ทำงานร่วมกัน จากนั้นนะคะ ให้ไปที่การเข้าถึงทั่วไปเปลี่ยนเป็นทุกคนที่มีลิงก์ เสร็จแล้วนะคะ เราสามารถที่จะคัดลอกลิงก์ของผู้ตอบเนี่ยค่ะ ส่งไปให้เพื่อนหรือใครก็ได้นะคะ ตอบแบบสอบถาม นะคะ กดเสร็จสิ้น แล้วเราก็ลองเอาไปวาง สักหนึ่งเพจก็ได้ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็น view form ที่เราแชร์ไปให้ผู้ตอบแบบสอบถามนะคะ หรือเราจะสร้างเป็น คิว อาร์ code ก็ได้นะคะ แล้วก็ให้เขาตอบแบบสอบถาม เดี๋ยวจะสอนวิธีการสร้าง คิว อาร์ code เลยนะคะ เราจะไปสร้าง คิว อาร์ code เราก็ต้องไป search หาว่าไอ้เว็บ คิว อาร์ code เนี่ยมันสร้างยังไง เราก็คลิกไปที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า คิว อาร์ code generator generator free คิว อาร์ code generator free นะคะ มันจะมีเว็บเนี่ยค่ะ ที่เป็นเว็บ คิว อาร์ code generator ที่มันฟรี เราไม่ต้อง sign in ก็ได้ แต่ถ้านักศึกษา sign in เนี่ย ก็จะมี option เพิ่มเข้ามาเยอะแยะ อาจจะเป็นการใส่ไอคอนเสริมเพิ่มเติมได้ หรือใส่รูปภาพบน คิว อาร์ code ก็ได้นะคะ ทีนี้เราเอา ยู อาร์ แอล เมื่อกี้นะคะ ที่เราคัดลอกเนี่ยมาวาง เอามาวางตรง ยู อาร์ แอล บรรทัดนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยลองเลือก ว่าจะเอารูปแบบ คิว อาร์ code แบบไหน ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อาจารย์เลือก คิว อาร์ code แบบนี้ จะเอาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็กดดาวน์โหลด คิว อาร์ code ตั้งชื่อว่าฟอร์มหรืออะไรก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลด Save แล้วก็เปิด คิว อาร์ code ขึ้นมา คิว อาร์ code ตัวนี้นะคะ เราจะเซฟเป็นรูปหรือจะส่งเป็นลิงก์ เอาไปให้ผู้ที่ตอบแบบสอบถามตอบคำถามให้เราได้นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ยังไม่จบนะคะ เอ่อ เมื่อเราแชร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ลอง test test ส่งตัวเองเนี่ย สักประมาณ สิบ รายการเนาะ แล้วก็การสร้าง Microsoft Form เนี่ย เวลาส่งงานก็ต้องมาที่ Google Site ด้วยนะคะ ซึ่ง Google Site อ่ะ มันจะมีเครื่องหมายบวก เครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ เราจะเพิ่มรูปภาพนะคะ ที่เราทำเป็น header ลงไป เพิ่มรูปภาพก็คืออัปโหลดรูปภาพขึ้นมา ดับเบิลคลิก header ที่เราสร้างนะคะ แล้วก็ไปคลิกตัวนี้ค่ะ ยกเลิกการ crop ตัด มันจะพอดีกับที่เราทำนะคะ เป็น header ที่มันพอดี เสร็จแล้วให้เราคลิกที่แทรกลิงก์ แล้วก็เอา ลิงก์ที่ไปคัดลอกมาจาก Google Form เนี่ยวาง แล้วก็กดคำว่าใช้นะคะ ตรงนี้ก็เพิ่มรายละเอียดลงไปนะคะว่าเป็นแบบสอบถามความพึงพอใจโครงการออกค่ายอาสาเพื่อพัฒนาโรงเรียนบ้านหัวสะพาน ก็เพิ่มรายละเอียดลงไปก็จัดรูปแบบตัวอักษรให้สวยงามนะคะค่ะ อันนี้ก็คือเป็นงานแรกนะคะ ที่เราจะต้องส่งอาจารย์ แล้วก็อย่าลืมกดเผยแพร่ด้วยนะคะ แต่ว่าทำโปสเตอร์อีกอันนึงค่อยกดเผยแพร่ครั้งเดียวก็ได้นะคะ เป็นการกดเผยแพร่สองครั้ง แล้วก็เอาไปส่งงานนะคะ ยังไม่จบนะคะ ในส่วนของการส่งงานนะคะ เราจะต้องไปส่งงานที่ที่ Google Form ที่อาจารย์ได้อัปโหลดไว้นะคะใน e-learning ด้วย หรือว่าจะเป็นการส่งจาก ไลน์ ที่อาจารย์จะส่งไปให้นะคะนี่คือยกตัวอย่างให้ดูนะคะว่าเราจะต้องไปคลิกที่ลิงก์ส่งงาน แล้วจากนั้นนักศึกษาก็เอาลิงก์ของของ Google Form ที่สร้างเสร็จนะคะ มาแปะแล้วก็กดส่งด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้คืองานที่หนึ่งก็ทำตามคลิปวิดีโอนะคะ